ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ผมสิพามาเฮ็ด ไส้ตันทอดกระเทียมนะครับ ข้างน้ำร้อน เอาเกลือลงเลยครับเอาเกลือลงเลยเอาใบกรูดลงครับ เอา ตะไคร้ลงครับ นี่ครับไส้ตันครับโลหนึ่งครับเอาลงเลยครับ ลงเลยครับไส้ตัน เอาสิต้มไว้ประมาณ30นาทีนะครับเอาจังสิไปหมักกระเทียมกับ ผงปรุงรสเฮา เดี๋ยวต้มไปก่อนครับขั้นตอนต่อไปเฮาเอามาซอยเป็นชิ้นครับพอดีคำครับ ครับ หั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยครับกิโลหนึ่งครับ กิโลหนึ่งหลายเลยพี่น้องอันนี้เฮาเดี๋ยวกระเทียมครับ กระเทียมลงเลยครับกระเทียมโขกครับ เทียมโขกลงเลยครับ ผงปรุงรสครับ ซอสฝาเขียวพี่น้อง อันนี้ก็ พริกไทยครับ เพิ่มความหอม คลุกครับมือล้างเลยเด้อพี่น้องเด้อ คลุก คลุกให้มันเข้ากันครับ ใส่ซอสฝาเขียวอย่างเดียวก็พอพี่น้อง ปรุงแค่นี้ก็แซ่บแล้วครับ เฮาสิชิมเบิ่งเด้อ ชิมเบิ่ง ปรุงรสลงนิดนึง เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยแล้วผมสิไป หมักไว้ในตู้เย็นอีก30นาทีแล้วจังไปทอดกันครับพี่น้อง ไปหมักไว้ก่อนครับไปก็ เอาลงทอดเลยครับ ไฟกลางนะพี่น้อง ใช้ไฟกลาง เกิดความแตกต่างพี่น้อง เหลืองอะไรเนี่ย โลหนึ่งครับ ได้หลายบ่ คันอยู่ร้านค้าก็อยู่ประมาณ 500 โลหนึ่งปานนี้ เหลืองละ เหลืองละ เห็นบ่ เดี๋ยวสิให้มันเหลืองกว่านี้จักหน่อย จั่งสิเอาสะเด็ดน้ำมันครับ เหลืองแล้วครับ เดี๋ยวตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันนะพี่น้องเอ้ย เหลืองบ่พี่น้อง เหลืองสวยบ่ เดี๋ยวสิพักไว้ ให้น้ำมันมันสะเด็ด เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง หน้าตามันจั่งซี้แหละครับ นี่ครับ โลหนึ่งนะครับ ไส้ตันหมูโลหนึ่งครับ กินกับพริกซอสครับ ซอสพริกนี่นะครับ พี่น้อง กรอบดีเลยนะ มา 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 มากินนำกัน เป็นกับแกล้มครับ เมนูกับแกล้ม ขอบคุณทุกคนที่ให้การรับชม จั่งใดก็ฝากช่องด้วยนะครับ ฮักนะ ชัดเจน ฮักนะ ชัดเจน เพื่อเป็นแรงและกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครั้งต่อไป คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ กราบสวัสดีครับ